ผมมีทุกวันนี้ได้เพราะโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับ ผมเคยท้อจนเกือบเรียนไม่จบเลยครับ พ่อกับแม่ผมเขาแยกทางกันครับ แล้วผมก็อยู่กับ พ่อมาตลอด จนวันหนึ่งช่วงปิดเทอมม.2 พ่อผมเสียกระทันหัน แม่ก็เลยมารับผมครับไปอยู่บ้านญาติที่สระบุรี เพราะว่า แม่เขาก็ทำงานดูแลผู้ป่วยอยู่ที่บ้านนายจ้างเขาก็ไม่สะดวกให้ผมไปอยู่ด้วยเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นผมมืดแปดด้านเลยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นนทบุรียังไงต่อ บ้านก็ไม่มีแล้ว แม่ก็ ส่งเงินมาให้ได้นิดหน่อย เพราะว่า ก็เข้าใจว่าเขาก็ไม่ได้หาเงินได้มากเหมือนกันครับ ผมก็เลยต้องตัดสินใจ ที่จะ ถามงานจากเพื่อนเอาอะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าเรียน เปิดเทอมไปแล้ว1สัปดาห์ ครูที่ปรึกษาผมก็ โทรมาถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปโรงเรียน ตอนนั้นผมก็ตัดสินใจว่าจะทำเรื่องขอเรียนออนไลน์ครับ ทั้งที่ตอนนั้นโรงเรียนเราก็ เปิดแบบออนไซต์ 100% แล้วด้วย เมื่อเอกสารที่คุณครูช่วยผมทำเรื่องเรียนออนไลน์ถึงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแล้ว ท่านก็นัดผมกับแม่เข้ามาพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาพร้อมกับ ครูที่ปรึกษาแล้วก็ครูแนะแนวครับ ทางโรงเรียนให้ความอนุเคราะห์โดยการให้ผมเข้ามา พักอยู่ในบ้านพักของโรงเรียนจนกว่าจะจบม.3 โดยที่มีครูที่เขาอยู่ใกล้ๆมาช่วยดูแลครับ ในระหว่างเรียนในช่วงเย็นทางโรงเรียนก็ให้ผมไปช่วยงานที่ห้องสมุดครับ เพื่อแลกกับค่าใช้จ่ายบางส่วน ครูที่ห้องสมุดก็เมตตาผมมากๆนะครับ ทางโรงเรียนก็ยังให้ทุนการศึกษาผมจนจบม.3 ด้วย ชีวิตผมยังต้องสู้ต่อไปครับ ตอนนี้ผมจบการศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ในสายอาชีพระดับปวชครับ ผมก็ยังทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับ ถึงชีวิตผมจะลำบากแต่ก็ยังต่อสู้ไปอย่างมีความสุขครับ ผมขอขอบคุณโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับ ทั้งท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูทุกท่านที่เมตตาผม ผมสัญญาว่าผมจะใช้ชีวิตให้มีคุณค่า สมกับที่ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวผมครับ